Gonna chase this whiskey with Patron. I want a girl on my lap in a Jaeger bomb. I'm coming in hot, you heard me, and I'ma make it rain on the girl who serves me. I'll drink a fifth of vodka till it's gone, and if it feels so good, then it can't be wrong. I'm coming in hot, you heard me.
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ DWT เอ้ย DWZ TV กับผมการดาวอีสานอีกแล้วนะฮะ กับเกม Gay hazard Mercenaries นะฮะ ผมจะพูดไวไปทำไมฮะ แล้วก็อยู่กับไดกระดาน Jumong's Base ซึ่งเมื่อกี้ผมไปถึงไอตัวอะไรอะตัวยิงแล้วอะแล้วมาตายเอ้ยเดี๋ยวสายอะไรเนี่ย สายสัมพันธ์เหรอ
เฮ้ย
แล้วกดตัวไอหยุดแป๊บนึง
11แล้ว ยาชาน้ำขาวตาเสือ11ตัวใช่วะเสือยาแก้ไอนะเอ้ยนั่นมันตาเสือดาว
โอเค
นะฮะอ้าว
นี่
อุ้ย
อู้หูโอ้โหโอ้โหอาวุธหลักของไดก็คือ TMP นะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะเราสามารถกระหน่ำได้อย่างนี้ แต
เมฆมึงอยู่ทุกช่องเลยหรือยังไงเนี่ยฮะ
่ อยู่อย่างนี้มันก็บินขึ้นมาได้เฉย
ทำไมมันถึงเดินทะลุข้างล่างได้วะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ย
โย
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
โย โย แต่เดี๋ยว ยังไงเราก็ต้องตายอยู่แล้วแหละเอายิง
Why did you do that อะ มีทุกช่องจริงด้วย
โอเค
ดักกูทุกช่องทุกช่องให้บริการเลยนะ
ยิงไปเรื่อยๆ
แม่ไม่ต้องรับบัตรคิวกันเลยที่ ได้เล่นไป
<coughs> โอเค ยิง
เล่นได้เล่นไปอย่าให้เอาคืนบ้างอย่า ไปแล้วทะลุทะลุผ่านเนี่ยโอ้โห
โอเค โอ้โห
แล้วจุดตรงนี้จะผ่านได้ไงเฮ้ยเฮ้ย
โอเควิธีหลบซ่อนง่ายๆนะฮะอย่างนี้ฮะ
เฮ้ย อุ้ยเมฆตอนนี้เป็นมิตร เมฆอันนี้เป็นมิตรฮะ
แล้วก็
นะครับลงมาอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหทำยังไง What we gonna do what we
ถึงแล้ว เอ้ย จริงๆผมมีสูตรอยู่นะฮะ
โอ้
แต่ผมทำสูตรไม่ทัน
โช มงหนึ่งทีเป็นไงแล้วอุ้ยอุ้ย
โอ้โห มัน
โอ้โห
ไม่ทำสูตรไม่ทัน
เห็ดจอมพลัง โอ้ my god ไม่น่ามงเลยโอ้ยยังจะไม่มงอีกโอเคลงมา
เดี๋ยวผมจะคัดไปตอนช่วงที่มันออกมาเลยแล้วกันนะ
ไปนะ แล้วตรงนี้จะไปยังไงวะ
โอ้โหเยอะๆแบบโอ้มันออกมาแล้ว
หรือว่ามันต้อง แบบว่าเฮ้ย
ออกมาแล้วใช่ไหมออกมาแล้วออกมาแล้วเหรอออกมาแล้วเดี๋ยว
ฮุช ฮุชโอ้กระโดดไม่ทันเลยผมว่ามันต้องใช้สเต็ปในการที่จะแบบว่า มง
มาทางนี้ดิมา
ตรงนี้นะฮะ
แล้วก็
กูลืมอีกแล้ว
ฟูม
เฮ้ยอู
หลังจากนั้นก็เอาปืนนี้ไปหลังจากนั้นก็ฟูมอีกหลังจากนั้น
้เดนแอร์เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้นะฮะตรงนี้เลยครับ
ฟูม
หักขวาเต็มตัวหักขวาเต็มตัว
แล้วก็ต้องรีโหลดแล้วก็กระหน่ำ
ไม่ได้แดกนะฮะ
summer sale โอ้โห มันเฉือนอย่างนี้เลยเหรอ ฉันเพิ่งรู้นะ
เฮ้ย เฮ้ย
ซึ่งฉันจะขึ้นไปขอขึ้นไปข้างบนนะ
เห็นเราก็มัวแต่คิด
ขอขึ้นไปข้างบน
เฮ้ยโช
มันตามไปวะ
ไม่น่าเชื่อเลยครัชณจุดนี้นะครับอุ้ย มงกุฎนี่แหลมเหลือเกิน เฮ้ย
โอ้ย เดี๋ยวมันจะเจือน
เหรียญเก็บนี่ก็ไม่รู้มันทำอะไร เก็บทำไมก็ไม่รู้
ดูรวย
ขึ้นแล้ว
โลหินยา เส้นยา
โอ้
นางหัวทิ่มลงบ่อปลาเฮ้อเฮ้อ
บ้านอ้าวกดผิดอีกแล้ว แล้วถ้าไม่ไปนี่จะไม่ลงมาเหรอเฮ้ย
มันมีวิธีผ่านอยู่วิธีหนึ่งฮะ ซึ่งเราต้องรีบทำเร็วๆเลยนะฮะ
โอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งได้ตายพร้อมเนี่ย
แล้วเราก็จะไม่ค่อยจะสนในพวกนั้น
เฮ้ยโอ้โห
เราต้องรีบเลยนะฮะ
เป็นความคิดที่แหลมมาก31แล้วครับ
Jumong นี่ผมบอกแล้วฮะว่าผมจะต้องทำเป็นหลายๆช่วง
31 นะจุดอุ้ย ยังจะดักไม่ให้กูขึ้นมาอีกนะโอ้ my god
พอมาอย่างนี้ปุ๊บหันยิงเลยครับ
ทำไมคุณมึงทำกับผมอย่างนี้ครับ
ไม่สนละครับยิงไปเลยฮะ
โอ
โอเคฮะ แล้วมันก็จะมีปืนมาใหม่ใช่ไหม
้
แล้วก็กระหน่ำยิง
ชีวิต เพราะชีวิตคือชีวิต
ของเดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้ฮะเก็บเวลาก่อน
คือ ฮึ
เก็บไปเรื่อยๆ ไม่งั้นมันจะไม่ทัน
ขวาเต็ มตัวไม่ได้แดกครับนั่นจุดนี้ตรงนี้จะมีหนึ่งอันนะฮะ
โอ้ แล้วก็โดดก่อน
นี่เลยครับ
เพราะเดี๋ยวมันจะยิงออกมา
นี่เลยครับ ไม่ได้แดกแน่นอนนะตรงนี้เราไปไหนครับ
แล้วก็ค่อยๆมาเก็บของที่หลัง
โอ้
หลังจากนั้นคุณยิงไปเถอะครับ คุณยิงไปเลยฮะ ยิงไปครับ ไปเก็บเวลาครับ อันนี้เป็นแผนผมฮะ ซึ่งนี้เป็นแผนที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะฮะ
สมาธินะฮะ
โอเคฮะ reload เรียบร้อยแล้วฮะ reload เรียบร้อยกระหน่ำเลยครับ
สมาธิต้องมาอันดับแรกนะฮะเกมนี้นะครับต้องแบบว่าใจเย็นเข้าไว้ครับ
โอเคฮะเก็บเวลาตรงนี้เก็บระเบิดตรงนี้ขึ้นเลยครับขึ้นเลย
อย่า เสียงดังไม่งั้นชีวิตเราจะวู่วามนะฮะ
ยืนขึ้นเลยนะ โอเคฮะ หลังจากนี้เตรียม ไม่เป็นไรแล้วฮะ ปลอดภัย แค่เพียงคุณต้องกระโดดทุกๆครั้งที่มันยิงขึ้นมาแค่นั้นแหละฮะ ยิงไปเลย ยิง ยิงไม่ยิง
แล้วเราก็จะขาดความ
แล้วเราก็ยิงเข้าไป ตัวไหนมันอยู่เราก็จะยิงมัน
เอาอะไรที่มันง่ายๆกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ฮะ โอ้ย โอ้ ลืมอีกแล้วเชอะ
ยิงไปเรื่อยๆ
เชอะ
โอเค พอมันมากระหน่ำเลย แล้วมันจะพยายามโดดขึ้นมา แล้วเจือนเรา แต่มันก็เจือนไม่ได้นะฮะ นี่คือแผนผมฮะ ยิงไปเรื่อยๆฮะ พอหมดแม็กก็โหลด เดี๋ยวผมขอเติมกระสุนแป๊บ
เฮ้ยชิโม
และปล่อยไฟไปเลยก็ได้
อ๋อไม่ได้แดก ไม่ได้หน้า
ตายแล้วเหรอ
อุ้ยเดี๋ยว
อุ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตรงนี้มีอะไรลืมแล้วอ๋อคือไม่ต้องไปเหยียบมันนะฮะถ้าเหยียบนี่รับรองได้เลยครับนะมีให้ขึ้น นะครับไม่จำเป็นต้องพึ่งสปริงอีกต่อไป
นี
นะมีให้ขึ้น 2อัน
่กระหน่ำไปเถอะครับ กระหน่ำไปเลยฮะ
เดี๋ยวนะ
นี่ฮะตายแล้วครับเรียบร้อย
ตรงนี้เป็นยังไงไม่เป็นอะไรครับเราจะกระโดดเอ้ยธงโอ้ย checkpoint
เรียบร้อย แล้วไอ้พวกนี้ก็จะมาก็กระหน่ำไปเถอะครับ
นี่มัน checkpoint ไป
โอเคฮะ หลังจากที่เราฆ่าได้แล้ว
อุ้ยว้า
เราก็จะปีนขึ้นไปข้างบนฮะ หลังจากนั้น เอาละ ยิ
มาจากไหน
ง ยิงไปเลย ยิงไปเลย ยิง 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 ยิง
เนี่ยโอ้ยดีนะ checkpoint ตรงนี้แล้ว
ไม่ต้องสนนะฮะว่ามันจะตายไม่ตายครับ
อุ้ยแล้วเราจะไปยังไงล่ะครับเดี๋ยวนะ
อุ้ยข้างหลังมาอีกตัวหนึ่ง
ขึ้นข้างบนนะขึ้นข้างบน
โหลดแป๊บ reload
เรียบร้อยครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ไอตรงนี้เป็นจุดที่ยากนะฮะเพราะว่าจากข้างล่างมันยิงขึ้นมาข้างบนได้ หลังจากนั้นคุณปาไปเถอะครับปาไปเลยครับ ระเบิดไฟ
หรือว่าต้อง รอคาราวานนี้ไปให้หมดก่อนนะเดี๋ยวเราไปชั้นล่าง
หลังจากนั้นก็ปาไปเรื่อยๆถ้ามันเกิดมาก็ตาย
น่าจะช่วยได้เยอะกว่านะครับ นะฮะทำไมรู้สึกคาราวานมาเรื่อยๆวะโอ้ยหมดแล้วเว้ย
ปาไป
หมดแล้วเว้ย นะครับเราจะขึ้นไหม ไม่ได้ขึ้นดิเราจะลงไปข้างล่างนะครับเฮ้ยเจ้าอู้
เอากระสุนหมด
เฮ้ย นี่ไงมีที่หลบแล้วลูก เอ๊ะหรือว่ามันไม่มีที่หลบหรือว่ายังไงครับเราควรจะทำยังไงในจุดนี้ฮะมาอย่างนี้ถอยหลังกลับเลยครับหลุดโอ้ยลืมอีกแล้ว
โอ้โห มันมาแล้ว มันมาแล้ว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 มันมาอู้โห
เราควรจะรอนะครับให้คาราวานนี้ผ่านเหมือนเดิม
มันมาแล้ ว
นี่ครับเหมือนเราทำเมื่อ1 นาทีที่แล้วแล้วมันก็ได้สถิติ
ไกลแค่นี้แหละถ้าทำสถิติใหม่ได้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูโอเคครับวันนี้เรา
หมดแล้วเว้ย ข้างบนมึงติดมาข้างล่างติดอีกกูก็ไม่รู้จะไปไหนละอันนี้ก็ไม่ลง
ก่อนสวัสดีครับเพราะด่านจูม่องนี่ก็ต้องมีสแลชอยู่แล้วบ๊ายบาย
โอเค